สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็ มาตามนะคะ แนวทาง หวยลาวพัฒนาเจ้าป่าอาถรรพ์นะคะ เบิ่งป่าเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะ บรรยากาศร่มหนาวนะคะท่านผู้ชมว่าจะมาเอาตอนกลางคืนหนาวนะคะ แนวทางเลขธูปนะคะ หวยลาวเจ้าป่า อาถรรพ์นะคะ ว่าสิมาเอาตอนนี้มันคำมันร่มหนาวร่มหนาวคักโพดนะคะท่านผู้ชมมีมิ่งก็มาจุดธูปไว้แล้วก็ มาขอเลขปูกันนะคือเป็นนี่ตะห้อยบุ๋มแท้ ไก่มาจิกมันนี่บ่นะคะ เว้นไปหนึ่งงวดออกหนึ่งเก่าจ่อยนะคะ เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะท่านผู้ชมเนาะนะคะเอ็นมี่ก็จะมาจุดเลขธูปนะคะเลขธูปปู ไปเอาแป้งกัน บรรยากาศหนาวสุดๆเลยนะคะ บ่ได้มาขอโดนละปูเอ้ยเลขคือเป็นอันนั้น ขอตัวเลขโชคลาภเด้อปูเด้อ อยู่ได้เขาก็เอาเลขถูกแล้วก็ ปู แนวทางนะคะ ปู แต่เกาเลขปูเข้ามาขอนี่กับเขาดีนะคะคุณผู้ชม เลขหามางามแท้ จุดถูกไปแล้วเนาะนี่ดิ คุณผู้ชมเดี๋ยวจุดถูกเลขถูกนะคะแล้วว่าเราซองซองมันก็เดี๋ยวก่อนเลขเอียง เลขถูกศูนย์กับมาแล้วนะคะ เพื่อเลขถูกนี่ <laughs> จุดเลขถูก มองนี่นะเพื่อนผู้ชมมองมันมันเนาะ อ้าวเลขถูกมาอีกแล้วท่านผู้ชมศูนย์หก มันก็สิมาแต่ศูนย์หกแต่ปูตัวอื่นบ่มีหรอบ่นะคะผู้ชมมาอีกแล้วศูนย์หกนะคะ โอ้ย คือบ่เห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า คือเห็นแปลกๆแต่ว่าที่นี่ ศูนย์หกตัวเก่าอีกแล้ว อ้าวนะคะ
ก็รอลุ้นเลขธูปนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าส่วนที่
อันนี้เป็นเลขธูปนะคะ
ตัวเลขนะคะที่มองเห็นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะเป็นแค่แนวทางเนาะบางครั้งก็กะเข่านะคะท่านผู้ชม พอเราเห็นเก้าสองล่ะ <laughs> ส่วนตัวที่แอดมินมองเห็นก็เห็นเป็นเก้าสี่หรือว่าเก้าสองนะคะ นะคะอันนี้ก็เห็นสองตัวนะคะ เลขธูปนะคะ ส่วนเลขธูปนะคะศูนย์หกหนึ่งนะคะ ชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านส่วนตัวเลขนะที่แอดมินมองเห็นอยู่อันมองนี่แม่ท่านผู้ชม เห็นเป็น อัน เห็นชัดๆเลยเป็นเก้า สี่ เก้าสี่สามนะคะ